เอาไปทำตามเด้อพี่น้อง แซ่บ แซ่บที่สุดเลย Bangkok Thailand The best เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ใช้มาม่าเป็ดพะโล้ ซึ่งรสชาติมันเข้มข้นมาก เราได้เนื้อเป็ดมา ลงมือทำกันเลย ตอนนี้อยากกินเต็มที่แล้ว กระเทียมเจียว ตั้งน้ำเอาผงพะโล้มาใส่ ให้เดือดจัดๆ แล้วก็เอาเป็ดลงจ้ะ เป็ดที่ล้างอย่างดีนะคะ ผงในซองอะจ้ะ ใส่ไปเลย แต่พริกกับน้ำมันกระเทียมเจียวในซองอย่าเพิ่งใส่นะ ต้มอันนี้ไปก่อน ต้มกับเป็ดไปก่อน ผักเคียง ตอนนี้เราก็เอาเป็ดลงต้มในน้ำพะโล้ในซองอะเนาะ เราใส่ช้อนสเตนเลสไปสอง เพื่อเร่งความเปื่อย เพราะว่าเราจะไม่ต้มนาน เราแค่พอสุกสักหน่อยเราก็จะกินเลย เพราะฉะนั้นเราจะเร่งความเปื่อยด้วยช้อนสเตนเลสที่ใส่ลงไปได้ ถ้าใครไม่มีก็เอาถ้วยกระเบื้องเล็กๆก็ได้ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันที่มากับซองมาม่าเป็ดเนาะลงไปด้วย อุ้ย อร่อยมากๆแล้ว รอแป๊บ ตุ๋นไปอีกสักหน่อยก่อน ใจเย็นๆ จะหั่นใบผักเราเด้อโห ขยับขยื่นขยื่นขยับ ก็มีใบเอ่อต้นช่ายนะ ต้นหอมผักชี ใบชีใบเลื่อย เป็ดมาหั่นจ้ะเออหั่นยากอยู่ <laughs> สู้มือไม่ได้อ้ายร้อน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  โอ้ยอยากจะกินก็อยากจะกินแล้ว โอ้ยร้อนอ่ะ hot นะ still hot โอ้ hot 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 หั่นแป๊บหนึ่งนะ น้ำเดือด เอาเส้นลง ลงแป๊บเดียวพอนะคะเอาเส้นมาใส่ชาม เดี๋ยวเขาจะเจอน้ำร้อนแล้วเขาจะเปื่อยต่อนะคะ เพราะฉะนั้น แต่อันนี้เอาขึ้นช้าไปนิดนึงนะ ขึ้นช้าไปนิดนึง ระวังเค็มนะคะ อันนี้ไม่ได้เติมน้ำปลาเลย อ่า ยังไม่ได้เติมน้ำปลาเลย เอ้า เราก็จะเติม เป็ด ลงไป เติมตอนไหนก็ได้ อะไรยังไงก็ได้ อันนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ช่องนี้ทำเพื่อความบันเทิง แล้วก็อยากบอกว่า มันอร่อยมาก <laughs> เอ่อ ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เย็นตาโฟก็ไม่มี ก็ต้องเดินไปในซอยอีกหน่อยนึง ก็ขี้เกียจเดินไป ก็ทำกินเองได้ เป็ดอันนี้ซื้อมาสองขีดครึ่งนะ ยี่สิบสี่บาทเอง นะ แล้วเราก็จะ ใส่พริกเยอะๆ เป็นคนชอบปรุงรสจัดนะคะ น้ำส้มสายชู อือฮึ กระเทียมเจียวเราใส่เพิ่มอีก เออ ในหม้อต้มเราก็ใส่ไปแล้ว แต่นี่เราใส่อีก อืม มาค่ะเพื่อนๆ แซ่บอีหลีอีหลัว แซ่บที่สุดเลย ชิมแล้ว เรื่องของเรื่องอ่ะ ชิมแล้ว เชิญชวนเพื่อนๆมาคำนวณงบประมาณนะ โอ้ยชามขนาดนี้โอ้ยถ้าไปกินข้างนอกไม่เป็นร้อยเหรอคะเนี่ย มามาพี่น้องพี่น้อง ใบผักนี่เดี๋ยวเราจะเติมไปเรื่อยๆนะ ไปเดาว่ามันเข้มข้นมากนะไอ้ มาม่าเป็ดเนี่ย ก็ชอบแหละ ปกติถ้าถ้าต้มมาม่าเป็ดนะ จะกินกับผักเยอะๆ เพราะว่าเขาเข้มข้น เนาะ อันนี้ที่ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่คือ ไม่ได้เติมน้ำปลาใดๆอีกเลยนะอืม เพราะว่าเขาเข้มข้นมากอยู่แล้ว นะ เอาไปทำตามเด้อพี่น้อง แซ่บ แซ่บที่สุดเลยจริงๆกระเทียมเจียวถ้าใครไม่อยากทำไม่ต้องทำก็ได้นะ ถึงจะไปสั่งกินข้างนอกไปดาก็ชอบสั่งเออ เส้นมาม่าเส้นแข็งอยู่แล้ว โอ้ย มาแซ่บมาหนัวแท้น้อ อันนี้ก็กินเลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีหลายร้านอยู่พี่น้อง เตี๋ยวเนื้อบะหมี่ป๊อก กรุงเทพมันก็ดีอย่างเงี้ย เราไปเลือกซื้อ เป็ดนี่เขาก็จะแยกเป็นส่วนๆนะ ส่วนปีกบน ส่วนอก ส่วนขา ส่วน เนื้อหั่นชิ้น ส่วนเครื่องใน เราอยากได้อะไรเราก็ไปจิกเอามานิดหนึ่งพอ อันนี้สองขีดครึ่ง ยี่สิบสี่บาท แซ่บดี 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 แซ่บจ้ะ ตอนนี้ถ้าออกไปซื้อกินข้างนอก ขั้นต่ำห้าสิบบาทแต่มัน ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวอะไรแถวเนี้ย เขาขาย ห้าสิบบาทนั่นแหละ แถมบางทีได้น้อยด้วย อืม ก็เลือกเอา จะกินร้านไหน ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้ะ ไปทำกินเด้อ แซ่บแซ่บ มาม่าเป็ดพะโล้ palidaว่าเอาเนื้อไก่ใส่ก็น่าจะอร่อยนะ อืม เนาะ Thanks so much everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye.